สาวพาแม่เข้าโรงพยาบาลแอบสะดุดตาหลังคาร้านอาหาร ซูมดูแล้วถึงกับใจฟู กลายเป็นคลิปไวรัลเลยนะคะ หลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งพาแม่เข้าแอดมิดโรงพยาบาล แอบสะดุดตาหลังคาร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆ ซูมดูแล้วถึงกับใจฟูเลยทีเดียวค่ะกำลังเป็นคลิปไวรัลใน TikTok นะคะ เมื่อผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขาได้แชร์คลิปความประทับใจหลังจากที่พาแม่เข้าโรงพยาบาลก็เจอเข้ากับความน่ารักของร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆ แต่งานนี้เจอชาวเน็ตคอมเมนต์ช็อก feel เลยจ้า โดยในคลิปนะคะระบุว่าพาแม่มาโรงพยาบาลแล้วเจอแบบนี้ที่ระเบียง และน่ารักมากร้านอาหารข้างล่างตรงนี้ ซึ่งคลิปจะเห็นว่าร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลมีแผ่นป้ายอะไรสีแดงอยู่บนหลังคาเมื่อใช้โทรศัพท์มือถือซูมดูก็จะเห็นประโยคที่เขียนว่าหายไวๆนะคะ ซึ่งคลิปดังกล่าวค่ะก็กลายเป็นคลิปไวรัลมียอดวิวถึงเจ็ดล้านกว่าครั้ง งานนี้เนี่ยชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นค่ะ อาทิสาบานคำแรกไม่ได้อ่านว่าหาย อ่านเป็นอีกคำ ข้อความหายไวๆนะคะ ตาข่ายกันนกอะไรกัน เราอ่านเป็นตอไวๆนะคะ แกฉันขอโทษแล้วก็มีดนตรีบิ้วอารมณ์ให้คิดเป็นต่อเต่าด้วยนะ เป็นต้นอ่ะยังไงใครเห็นข้อความนี้แล้ว รวมถึงสาวคนนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณแม่หายไวๆ แล้วก็สุขภาพกลับมาแข็งแรงจ้า